ฉันเคยคิดว่าเรื่องราวชีวิตของตัวเองคงไม่มีใครยอมรับได้ ความรักของฉันมันแปลกแยกจากความจริง ผิดทั้งศีลธรรมและโลกทั้งใบ จนกระทั่งวันหนึ่ง ฉันได้อ่านเรื่องราวที่ผู้คนส่งเข้ามาเล่าในช่อง YouTube เกี่ยวกับความรักในรูปแบบที่หลากหลาย รักที่เป็นไปไม่ได้ รักที่สังคมไม่เข้าใจ หรือแม้กระทั่งรักที่ไม่มีคำนิยามชัดเจน มันทำให้ฉันรู้ว่า แท้จริงแล้ว ความรักของฉันไม่ได้ผิดอะไรเลย มันก็แค่ความรู้สึกของคนสองคน ที่เหงา รู้สึกเข้าใจ และดึงดูดกันอย่างประหลาด พ่อกับแม่ของฉันแยกทางกันตั้งแต่ฉันยังเด็ก ต่างคนต่างมีชีวิตใหม่ ส่วนแม่ก็เพิ่งเลิกรากับพ่อเลี้ยงของฉันไปไม่นาน แล้วจู่ๆพ่อก็กลับเข้ามาในชีวิตของเราอีกครั้ง หลังจากภรรยาใหม่ของเขาเสียชีวิต
เขามาพร้อมกับลูกชายอีกคน เมฆน้องชายต่างแม่ของฉัน แค่เห็นหน้าเมฆฉันก็รู้ทันทีว่า เขาคงมีแม่ที่สวยมาก เพราะเขาหล่อเหลาราวกับพระเอกในละคร แต่สิ่งที่ฉันไม่ทันตั้งรับ คือหัวใจของฉันที่เผลอสั่นไหวตั้งแต่แรกพบ ตอนแรกฉันก็พยายามบอกตัวเองว่า อย่าคิดอะไรเกินเลยไป แต่เมฆกลับเป็นคนที่น่ารักมาก อ่อนโยน สุภาพ และเข้าอกเข้าใจคนอื่น เขาอายุห่างจากฉันห้าปี แต่บางครั้งกลับดูเป็นผู้ใหญ่กว่าเสียด้วยซ้ำ วันเวลาผ่านไป เราใช้ชีวิตในบ้านหลังเดียวกันมากขึ้น ทานข้าวด้วยกัน ดูซีรีส์ด้วยกัน และบางครั้งก็พูดคุยกันเรื่องส่วนตัวอย่างลึกซึ้ง
จนกระทั่งวันครบรอบวันเสียชีวิตของแม่เขา เมฆเงียบผิดปกติ พอกลับจากวัด เขาก็เก็บตัวอยู่ในห้องทั้งวัน ฉันได้ยินเสียงสะอื้นลอดออกมาจากประตูห้อง ฉันลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจเคาะประตูและเข้าไปหา เขานั่งอยู่ที่พื้น พิงผนัง น้ำตาเปื้อนแก้ม ใบหน้าดูอ่อนแอและสับสนกว่าครั้งไหนๆ ไม่รู้ทำไม ผมถึงรู้สึกว่า โลกมันว่างเปล่าเหลือเกิน เขาพูดเสียงแผ่ว ราวกับพยายามเก็บความเจ็บปวดเอาไว้ในใจ ฉันเดินเข้าไปนั่งข้างเขา แล้วค่อยๆกอดเขาไว้แน่น ราวกับจะส่งพลังอะไรบางอย่างให้เขารับรู้ว่า เขาไม่ได้อยู่คนเดียวในโลก เขากอดฉันกลับแน่นเช่นกัน แล้วเราก็นั่งเงียบๆอยู่แบบนั้นจนเวลาล่วงเลยไปหลายชั่วโมง จากวันนั้นความสัมพันธ์ของเราก็ค่อยๆเปลี่ยนไป มันไม่ใช่ความรักที่เริ่มต้นจากความตั้งใจ แต่มันเติบโตจากความเข้าใจ จากการได้อยู่เคียงข้างกัน จากการแบ่งปันทุกเรื่องราวเล็กๆในชีวิตประจำวัน เราเริ่มออกไปขับรถเล่นในตอนเย็น ดูดาวด้วยกันนอกเมือง เมฆเล่าเรื่องวัยเด็กของเขาให้ฟังอย่างออกรส ฉันเองก็เริ่มเปิดใจ พูดถึงช่วงเวลาที่เคยเจ็บปวด ทั้งการต้องโตมาโดยไม่มีพ่อ และการใช้ชีวิตแบบหลบๆซ่อนๆ กับความรู้สึกในใจของตัวเอง บางครั้งผมก็คิดนะ ว่าถ้าโลกนี้ไม่มีคำว่าถูกหรือผิด มันจะมีความสุขกว่านี้มากไหม เขาถามขณะที่เรานั่งมองท้องฟ้า
บางที ความถูกผิด มันก็แค่ขอบเขตที่สังคมขีดไว้ เพื่อไม่ให้คนเราล้ำเส้นกันมากเกินไป ฉันตอบ แต่ความรู้สึกมันไม่มีเส้นกั้นแบบนั้นหรอก เขาหันมามองฉัน แล้วก็ยิ้มบางๆ ก่อนจะเอื้อมมือมากุมมือฉันไว้ เรานั่งอยู่อย่างนั้นไม่มีคำพูดใด ๆ อีก แต่หัวใจของเรากลับเต้นพร้อมกันอย่างประหลาด คืนหนึ่ง เรานั่งเล่นกันในห้อง เปิดเพลงเบาๆ แล้วเขาก็ยื่นมือมาชวนฉันเต้นรำ แบบในหนังไง ไม่ต้องมีเหตุผล แค่เต้นด้วยกัน เรากอดกันหลวมๆ ขยับตัวตามจังหวะเพลงช้าๆ เสียงลมหายใจของเขาอยู่ใกล้จนรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นในอก พี่รู้ไหม ผมไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อนเลย เขากระซิบเบาๆ ฉันไม่ได้ตอบอะไร เพียงแต่ยิ้มแล้วพิงหน้าผากลงบนอกเขา เราไม่ได้ต้องการคำตอบ เพราะแค่อยู่ด้วยกันแบบนี้ก็เพียงพอแล้ว ในคืนนั้นเราได้เผยความในใจของกันและกันให้อีกฝ่ายได้รับรู้อย่างเปิดเผย และใช้ช่วงเวลานั้นด้วยกันตลอดทั้งคืน หลังจากนั้นเมฆเริ่มทำอาหารให้ฉันทุกเช้า เรายังคงมีเรื่องให้หัวเราะและเรียนรู้กันทุกวัน แม้ว่าเราจะยังไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่เรารู้ว่าวันนี้เรามีใครคนหนึ่งที่เข้าใจและยอมรับกันอย่างไม่มีเงื่อนไข ความรักไม่เคยมีคำอธิบายที่ตายตัว บางครั้งมันก็ไม่ต้องการการยอมรับจากใคร ตราบใดที่เราไม่ได้ทำร้ายใคร และยังเป็นตัวของตัวเองอย่างซื่อสัตย์ คุณล่ะ เคยรู้สึกรักใครบางคน โดยไม่สามารถหาคำอธิบายได้ไหมคะ?